สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ
สวัสดีค่ะ
ครับเฮ็ดหยัง
มื้อนี้อยู่หน้าบ้านค่ะพี่น้อง
อ๋ออยู่เฝ้าหน้าบ้าน
เฝ้าหน้าบ้านค่ะ
เอ้าคือเฮ็ดคือแท้เฝ้าหน้าบ้านคือ
เยี่ยมตา
คนมื้อนี้เฮ็ดหยัง
มาย่างไก่ค่ะพี่น้อง
มาย่างไก่
ซอซื้อไก่มาย่างค่ะ
เฮ็ดตัวไก่อ่าย่างไก่ ครับพี่น้องย่างไก่ ซอซื้อไก่มาย่างครับ หนึ่งสอง สามสี่ แต่ว่ากองอยู่นั่น ครับ
นั่นเป็นไส
นำทีมโดย
หน้าบ้าน
น้องกลับ เป็นจั่งใดคิดฮอดเขื่อนบ่
อยากกลับเขื่อนอยู่ค่ะไปเฮ็ดปลาแห้ง
คิดฮอดปลาแห้ง เรามีงานทางพี้อยู่เนาะ มีงานทางพี้ก็เฮ็ดทางพี้
ค่ะ
ถ้าเราไม่มีงานเราก็ค่อยไป เอาอวยพรวันเกิดให้
ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม อย่าลืมซื้อบัตรซื้อตั๋วมาชมไลฟ์สดกันเด้อค่ะ กลุ่มปิดค่ะ แล้วก็มื้อนี้เป็นมื้อสำคัญอีกมื้อหนึ่งค่ะ
ครับ เอาอวยพรวันเกิดให้ท่านสา
อยู่ดีมีแรง ให้รู้จักความ
ครับ
ใช้เงินให้มันเป็น
จ้า จ้า
อย่าใช้เปลืองหลาย
จ้า
อืม เมียบอกอันใดก็ฟังความ
ครับ
ค่ะ ให้อยู่ดีมีแรงค่ะ
ครับ
<laughs>
อ่า ดีใจแล้วล่ะ บ่มีหยังให้ แต่ก็
เอาสาดมาปูหน้าบ้านแหน่นาง
ฮะ
นั่งกินหน้าบ้านบ่
เพิ่นบ่มีหยังให้ แต่ว่าเพิ่นก็มี
เดือนใด
ความรักดีดีให้
เออ หม้องกินส้มตำ
อันนี้ใครนี่ ชาเนาะ
นางเอกประจำทีมงาน
นางเอกประจำทีมงานครับ แต่ว่า
เดี๋ยว เดี๋ยวน้ำจิ้มรสเด็ดมาตำเอง
แต่ว่า แต่ว่าเกือบ เกือบ
ยายแก้มฉันเอาน่ะมาไว้
อิหยังอะ
ตำไป
อันผัดไทยไหม
ฮะ ตำไป
ผัดอยู่ใช่ไหม
ผัดนี่เออผัดสามห่อนั่นแหละ
ตำไป
อิหยัง
ตำจิ้ม
อีหยังตามแล้ว
ตำแล้ว
โอ้ย ตำแล้วโอ้
เดี๋ยวอั่น
เออเดี๋ยวฉันเอา
ไปผัดไทย
ยว่าสิย่าง
ศาสตร์ออก
ก่อนแป๊บ
ว่าสิย่าง
ยายแกจะซับเบิ้งอันนี้เบอร์สาม
ว่าสิย่างไปอยู่ไหม
อิหยัง
เบอร์สามนี่
เอ้ย
ตันมือเลยนี่
บ่เหม็นบ่
ว่า
เบอร์สาม
บ่เหม็นบ่
เออ
อืม
บ่ทันได้อาบน้ำมีแต่เหี่ยแหม
คือกัน
เสียใส่เฮ็ดงานสองสามมื้อแล้ว
ใส่แบบไม่แหงพริกใส่แล้วพริกใส่อีกกลับด้าน
บ่แม่นอันนี้ใส่เฮ็ดงานมีแต่เหี่ยแหม
นี่พริกให้หนูวะนี่
เอ้อ เราบ่เหลียงเราบ่หยัง
วางไปอย่างอ่ะ
ต้มไก่
ฮะ
อันนี้เมียน้อยครับ เมียน้อย
สวัสดีค่ะ
ผู้บักใหญ่
เออ น้ำหนักลงเดะ ใหญ่ซื่อซื่อแต่ว่าน้ำหนักลง
เมียน้อยผู้บักใหญ่
น้ำหนักก๊อบลงช่วง
อืม
จากเก้าสิบเจ็ดเหลือเก้าสิบสอง
อืม จ้ะ เอ้า คือบ่อวยพรวันเกิดให้
บ่ทันได้ฮอดเวลาเดี๋ยวจั่งจะ
ให้ผัวไป
อวย บ่ทันได้ฮอดเวลา
อ๋อ ทันฮอดเวลา ป๊าด ยังฮอดเวลาอยู่ เมียใหญ่เพิ่นอวยพรไปแล้วแหม ว่าหั้นแหม
ต่างกัน
ต่างกัน
เมียหลวงกับเมียน้อยต่างกัน
ต่างกัน นี่ล่ะครับ พอได้เว้าหยอก
พอได้หัว
กวนได้ ได้หยอกได้หัว ได้
พอได้เหี่ยวหยอดล่ะพี่น้อง
ได้ยิ้มได้หัว ประมาณนี้ล่ะ ไปออกงานออกหยังแต่กี้ก็เล่นนำนางนี่ล่ะ กวนนางนี่ล่ะ
อ๋อ มีคนเล่นนำแม่นบ่
เหมือนคน <laughs>
<laughs> เล่นนำได้ผู้เดียว
เล่นนำได้ผู้เดียว อย่าว่าเถาะ คนมักเล่นนำหลาย
แต่บ่เล่น
อืม แต่ว่าคน คนที่ คนเล่นนำเนี่ยสิไปพี้เดะบัดนี้ พี้แหม ก๊อบ คนเล่นนำแหม ผู้อื่นแหม ก็เลยเป็นจั่งใดบุ อ้อ
บางเที่ย
คือหอมแท้
เล่นนำอันนี้ไง
อืม
เรา บางเที่ยเราเล่นนำก็อันนี้ตัวเจ้าของเกินไป
อืม ๆ แม่น ๆๆ
บ่เล่นในขอบไง ก็ก็เข้าใจอยู่คำว่าเพศที่สามเนาะ
เออคือ
แต่ว่าบางเทื่อเล่น เล่นกับผู้ใหญ่น่ะ
เออ
เราก็ต้องเล่นในขอบ บ่แม่นว่า เออ พอเราเล่น
ไปเข้าไปเร็วมาแวงเข้า
เล่นนำเพิ่นแล้วเพิ่นเล่นนำ
มา
ก็สิ
อืม
แวงเข้า
เล่นนอกขอบจั่งซี้มันบ่แม่น
เออ อืม อืมก็เลย
มากี่แม่
อันนี้ก็เล่นกันกันหัวหัวครับ เว้าหยอกกัน
เออ จั่งซี้หยอกกันแฮ่แฮ่จั่งซี้ได้อยู่ อันนี้คือ คืออยู่ในขอบเนาะ แต่ว่าถ้า ถ้าเพิ่นเล่นนำแล้วบัดนี้ เคยโตจั่งซี้แหมว่า เออ เพิ่นหยอกได้จั่งซี้แหม
อืม
เราหยอกได้เพิ่นบ่เครียดจั่งซี้แหม แล้วก็หยอก
อืม
หยอกเกินไปจั่งซี้
จ้ะ ครับ
จ๋า
ลำเพลิน
อืม ซิมเบิ่งบ่ได้เว้าโพด
อิหยัง ข้าวเค็ม
ซิมเบิ่ง
ข้าวเค็มบ่ ข้าวมันคือเค็ม แค่ใส่เกลือ กวางเอ๊ย
<laughs> ยายอุ้ยของใส่เกียร์อีกบ่ <laughs>
แช่ข้าวใส่เกลืออีหลีน่ะ
มาหมื้อเช้า
อืม เอาไป เอา เดี๋ยวย่างไปเบิ่งน้ำจิ้มเพิ่นก่อน เออ เลาเฮ็ดหยังอยู่หั้น มาพี่น้อง
เอาเอาไปแล้วจิ้มน้ำแน่
เอา
บอกว่าข่อยฝากมาบ่แม่นข่อยเว้าโพด
<laughs> มาครับ ไปเบิ่งน้ำจิ้ม น้ำแจ่ม สีสวย
มีไฟ
จอดแล้วอยู่หั่น น้ำเปิ้ล
รู้บ้างไงจนไหน
นี่หอม
ยืนขาแล้วยืนนี่ล่ะ
หอม
อีกโดนบ่กู
วันนี้มีย่างไก่ครับ ซอซื้อไก่มาย่าง พี่น้อง
ย่างเพื่องานวันเกิดโดยเฉพาะ
นั่นเดี๋ยวมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ยายแก้ม
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ยายแก้มมาเนี่ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ตะแกรง
มาแล้ว
เอาตะแกรงไปอัน ล่างใกล้สุกไป
อาชิมบัง
อ่ะ
ชิมบัง
มี ไม่ต้องห้อยเกียร์เลยจีพอดีแหละคิดว่า
นี่มันนะ
เอาไปล้างให้ยัง กี่ผิด
กี้เขา
ที่เขา
อ๋อ
มันมันไก่เพราะแต่ปิ่ง
เลิศบ้าบ่ต้องใส่เกลือบอก
ดำนี่นั่นตะแกรงดำ
สุกไปกอบ
แล้วว่า
เนี่ยนั่น
สุกเดี๋ยวได้เนาะ
น่าจะสุกแล้วล่ะไอ้
เอาเอาออก
บอกแล้ว
อ้าย
บอกแล้วว่าถ่ายกี้เขาว่าต้องใส่เกลือเพราะว่าน้ำหวานใส่มาแล้ว
เข้มบักค่ะ
เอา
บอบอบอฉันมังเขามันสิเข้มบัก
สุกแล้ว
ไอ้ก็ว่าตัวนี้ว่าให้สุกดิ
เอา เฮ็ดจั่งใดบัด
ตัวที่บอกว่าไปหาไฟน่ะ
ใหม่ก่อน เอา
โอ้ยตั้งหลายเขาอันอันนี้ มันใส่เกียร์บ่
ฉันอยากกี้เขาใส่หนี
มันเอาลงเต็มกำติ
เอาแล้วย่างกี้เขาเล่าล่ะ
หวานมาเอาตะแกรงไปล้าง
เอาแล้วอันนี้เฮ็ดจั่งใดนี่
มันบ่ทันได้สุกเด้มันใหม่
ใส่เครื่องหนึ่งบ่
แม่นเพราะว่าขามันขาด
เป็นหยัง
เอาล้างเครื่องล้างตะเกียงเครื่องหนึ่งบ่
ปั่นแต่ทางเขากี้เนี่ย
ปั่นรถแล้วกินน้ำเจียวบองเสือ
ล้างตะเกียงเครื่องหนึ่งบ่ นึกจั่งใดนี่
หืม
ล้างตะเกียงเครื่องหนึ่งบ่ล้างเครื่องหนึ่งบ่
ตะแกรงเขามีสองอันดิ
เฮ็ดนี่ล่ะ
อันนี้บ่ได้ใส่เกลือเด้
ไหน
ข้าวกี้นี่
ก็ต้องใส่แล้วบอกย่างให้มันเหลืองเสือ
พอมันเข้ม เข้มอีหลี
อยู่ อยู่นำกันได้หัวจั่งซี้ซุมื้อบ่
ด่ากันซุมื้อผิดกันซุมื้อ
ด่ากันซุมื้อญ้อนหยังญ้อนมาข้าวใส่เกลือ
บ่ว่า
<laughs>
คือมื้อนั้นเนาะ
อืม
ออกไปทางนอกฝนตกเนาะ
อืม
ก็ได้ออกไปแล้วเนาะ
อืม
หวานฝากซื้อน้ำจิ้มสุกี้แหน่
อืม
บ่ได้ไปฮอดพู้นไปฮอดนี่เดี๋ยวสิเปียก
อืม
ไปซื้อผักแต่ว่ากลับมาก็เปียกคือเก่า
อืม
เขาว่าน้ำใจ
ย้าน ย้านเจ้าของอั่นเปียก
อืม
เอาไก่แงไป เอาข้าวมาลง
เอาจักกี้เอาจักปั่น
สองสามปั้นแล้วรอด
เป็นหยังเกาะ
เป็นกระเทย
มัน มันบ่ เออ ก็รู้อยู่ว่าเป็นกะเทยนั่นน่ะ อย่าสิตอบตรงหลายเถาะ <laughs>
เอา
บ่แม่นกะเทยธรรมดา
เทยหยัง ฮะ <laughs>
กระเทยผี
อย่าให้เพิ่นยิ้มเด้อพี่น้องเพิ่นยิ้ม
เอา
งามคือหยังนี่เด้เพิ่นยิ้ม
นี่แหละเห็นว่าจังสี่แล้ว ความจังไรเป็นตาถึกด่าบ่ขัน
รอไฟ
อืม
มันต้องให้ไฟอันนี้
นั่นเรามาหันพัดลมหันมาพี่บัดนี้
ปั่นเร็ว
เอาอยู่นำกันตัวเป็นตาม่วนแหม
เอาไป
ปั่นอีก
เอาเพื่อสาม
โอ้ยมึงเนี่ยสามปั่นบ่พอกันจักปั่น
เจ้ากินผู้เดียวเองบ่
ฮะอยู่นำกันตัวเป็นตาม่วนแหม
อืมว่าเป็นตะมวน
ผู้ปั่นเบน
เอาแล้วบอกว่าบ่เอาอันนั้นแหมนี่แหละมักเถียง เถียงคนอีกที่หนึ่งต่อให้ชนะ
เฮ้ย
แต่ว่าบ่เคยชนะ
ต้องชนะเลิศ
แต่บ่เคยชนะจักเทีย
รถไฟวะโบกกันน่ะ
เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่สำบายดีร่ำๆรวยๆสู่ผู้สู่คนครับ
ขอเสนอ ซับคำนี้ก่อนปิดคลิป
คำใด
กะเทย
กระเทย
สวยเอ้ย
เอาพี่น้องเบิ่งปากเอาเด้อ
กะเทย
สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่สำบายดี
อืม
อารมณ์แหบผมก็อยู่
ร่ำๆรวยๆสู่ผู้สู่คนครับสวัสดีครับ
เขาจ้างสามชั่วโมง